สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะ มาอธิบายถึงการลบข้อมูลออกจาก table ของเราโดยการเลือกตรงนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นไปที่ frame user คลิกขวาตรง table นะครับ แล้วก็ เลือกที่ event event เสร็จแล้วเราไปที่ mouse clicked mouse clicked นะครับ เป็น event ที่เด็ดมาก ขอบอกนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเขากด row ไหน อันดับแรกเลย นะครับ table user get row get selected row นะครับ เราก็จะรู้ว่าเขากด row อันไหน ครับ จากนั้นเราก็ อ่านค่าตัวนั้นนำมาใช้ user code เท่ากับนะครับ table user get value at get value at ก็จะระบุ row แล้วก็คอลัมน์มา เอาคอลัมน์ที่ 0 ออกมา ครับ มันจะได้มาเป็น object แล้วก็ทำการ to string อีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ ครับ เราก็ทำการ โชว์มาก่อน โชว์มาก่อน user code เอาแค่นี้ก่อน กด run นะครับ คลิกเนี่ยก็จะขึ้นว่าเรากดรหัสไหน นะครับ จะรู้ว่าเรากดรหัสไหน อันนี้เมาส์คลิกเก็ตอ๋อเดี๋ยวไปที่ดีไซน์ ไปที่ปุ่ม delete คลิกขวาเลือก action event action performed ครับ แล้วก็เอาโค้ดทั้งหมดเมื่อกี้ โทษทีนะครับ เอาโค้ดทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย มาใส่ในตอนกดปุ่ม เตรียมคำสั่ง SQL สั่ง delete เลย user code เท่ากับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ question mark ไว้ จริงไม่ต้องก็ได้นะครับ แล้วก็เท่ากับ single quote single quote double quote อย่างนี้ นะครับ single quote ตัวนี้แล้วก็ double quote double quote บวกบวก จัดระเบียบ ใส่ user code แทรกลงไป จากนั้นครับ try catch ดัก Print stack ออกมา ในส่วนนี้เราก็สร้าง connection อีกตามสูตรนะ Get connection นะครับ ถ้า c create statement execute update แล้วไม่ใช่-1นะครับ แสดงว่าไม่มีปัญหา ก็โชว์ message box ออกมา บอกว่าลบรายการแล้ว ผลการลบรายการ ครับ ก็จะเอาแค่นี้ง่ายๆ พอลบเสร็จเนี่ยเราก็ทำการ bind data ใหม่ เพื่อให้ข้อมูลมันอัปเดต ครับ ง่ายไหมครับการลบลองรันดูเลย กดปุ่มรันนะครับ ผู้ใช้ระบบ คลิกเลือกสักอันหนึ่งก่อน อันนี้ก็ได้ delete ทิ้ง กรึบ เรียบร้อยนะครับ ลบทิ้งไปละ ก็จะง่ายๆ เรื่องวิดีโอต่อไปก็จะเป็นเรื่องการอัปเดต ก็จะจบฟอร์มนี้ไป อ๋อ แล้วก็จะ validate ด้วยอีก ค่อยจบฟอร์ม